สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม คลิปนี้ก็ ตื่นเช้าขึ้นมาครับผมก็มาที่ทุ่งนาเลยครับ ที่เจ้า โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ครับที่ตั้งชื่อกันมานะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ พี่ EX ของเรา ตั้งชื่อกันมาหลาย หลายแบบหลายสไตล์ครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรครับ ก็ ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับผม เดี๋ยวให้คิดดูอีกก่อนนะครับ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ PEX EX 200ครับ-2ครับฮิตาชิ รุ่นนี้ครับผม ที่จริงแล้วผมไม่รู้นะครับว่า EX เนี่ยมันมีไปถึงรุ่นไหนนะครับ ก่อนจะมาเป็น ZX เนี่ย ก่อนจะเป็น ZX รุ่น 1 รุ่น 1 รุ่น 1 รุ่น 3 รุ่น 5 ผมไม่แน่ใจครับ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ครับ เรื่อง EX เรื่องฮิตาชิครับ
ติดเครื่องให้เขาดูเลยครับ
แต่วันนี้มาจอดคู่กันกับ พี่สดใสของเราครับ ครับ เอาวันนี้ มากับใครครับ มากับกี้น้องบักแสครับ นี่เสียกี้น้องบักแส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กี้น้องบักแสออกมาเยี่ยมชมด้วยครับ มาเล่นด้วยครับผม หลายๆคนคงอยากรู้นะครับว่า ผมซื้อมาเท่าไหร่ครับผม ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ เจ้าของคนเดิมนะครับ ที่เขา โพสต์ขายครับ55ครับผม55พี่น้องลองคิดดูว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ผมก็ต่อรองได้นะครับ ก็ต่อรองได้อยู่นะครับ เขาโพสต์ลงขาย55ครับ ผมเห็นระบบมันเต็มดีครับ ครบดี นะครับ ผมก็เลยไปต่อรองนะครับ อันนี้ผมไม่บอกว่าผมต่อรองได้เท่าไหร่นะครับ ว่าผมซื้อมาได้เท่าไหร่ ผมจะขอไม่อนุญาตไม่บอกนะครับ แต่ว่า ถามว่าผมขายไหม ขายต่อไหม ผมมี2คันนะครับ ผมมี2คัน ถ้าอยากให้ผมแบกไว้ทั้ง2คันนี่ ผมว่ามันเกินความจำเป็นของงานผมนะครับ ผมก็เลย ถ้าขายก็ขายครับ ขาย1คันในนี้ครับ คันนี้ก็ขายครับ <laughs> ขายคันนี้นะครับ ถ้าขายคันนี้ก็จะไม่ขายคันนั้น ถ้าขายคันนั้นก็จะไม่ขายคันนี้นะครับ ส่วนราคาก็ คันนี้ผมซื้อมาจากเสียติน65ครับ เมื่อ2ปีที่แล้วครับ <laughs> หลายๆคนคงรู้จักดีครับ สดใสนี่65 แล้วผมก็มาทำ เปลี่ยนปั๊มใหม่ครับเป็น K3V เข้าไปนะครับตอนนี้ เร็วโคตรๆนะครับ รถอยู่ที่นี่ทุกคันก็ ระบบนะครับต้องเร็วครับผมต้องเร็วเพราะว่าผม ถ้าผมมันระบบมันไม่เร็วนี่ ผมจะรู้สึกหงุดหงิดมากครับเวลาขับ <laughs> คันนี้ก็จวดครับผมเรียกว่าจวดเลยครับ เรียกว่าโอเคครับระบบความเร็วต่างๆนะครับเพราะว่ามัน ระบบมันยังสมบูรณ์นะครับเนาะ ไฟฟืนไฟมันยังครบนะครับ ปุ้งกี้เอาเดี๋ยวดู กล้องหน้า นี่ครับ ปุ้งกี้200ครับกับปุ้งกี้120ครับผม5ฟันเหมือนกันครับ ZX 5G ครับเนี่ย ปุ้งกี้ของ ZX 5G ครับเขาเอามาใส่นะครับ เอามาใส่ใหม่นะครับ เพราะว่าเดิมๆนะครับรถคันนี้ มันไม่ได้ตักดินครับมันเป็นรถที่ยกอ้อยนะครับรถที่ยกอ้อย เดี๋ยวสตาร์ท
ตัดเครื่องให้เขาดูเลยครับ
เอ้ย ติดมาเนาะนี่เนาะ
มากล่องอยู่มา
เพิ่นเอาหยังมาใส่ให้เฮาบ่หมอแบตนี่
กล่องก็พี่
หมอแบตดีบ่บุ ครับ เอ๊ บกชึม บกชึม
เสียงเลย
นิ่มปะ นี่ครับ ระบบไฟฟ้ามันมาครบนะครับพวกนี้จะเป็นปัดน้ำฝนเป็นพวกอะไรบ้างนะครับ นี่หมด นี่หมดไอ อันนี้ยังใช้ได้นะครับปุ่มมันหลุดนะครับปุ่มมันหลุดออกไปนี่เป็นโหมด L นะครับโหมด L ครับเนี่ย นี่โหมด L นี่โหมด E ครับ นี่โหมด E นี่โหมด P ครับเร็วสุดโหมด P วอร์มก่อนวอร์มก่อน ตัวเดิมครับ บิดตัวแรงครับ
โทรศัพท์
ว่าสิ อันนี้แบตสันนี่พ่วงแบตสันนี่
เดี๋ยวนี้บ่
พ่วงแบต
เดี๋ยวรถคันนี้มี
อ่ะ นี่ครับภายใน มาทางนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะพ่วงแบตครับ พ่วงแบตมันจะถึงไหมสายผม สายพ่วงแบตผมมันจะถึงไหม เจ๊กี้ มาไทยนะ โอเค เดี๋ยวสายผมจะไม่รู้ว่าจะถึงไม่ถึงครับสาย จะพ่วงมา เป็นอยู่ แปะยังไงวะ นี่เนาะ ซื้อมาไหม
คันที่3แล้วครับเนี่ย ห่วย เห็นอย่างคือดังปกแปกปกปักเถอะนี่
เรา
ว่ามันเมซี่ครับครอบไว้ สระว่ายน้ำรูปหัวใจของเขาครับ สตาร์ทไปยังก็พอ สตาร์ทให้เจ้าเบิ้งบ่
บ่ละสตาร์ทง่ายออกนี้เป็นอย่าง ง่ายออกไปจอดไปข้างคุณ
ยังอยู่บุงกีมันออกอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวออก
เห็นแมคโครบ่ได้ อะไร เราก็ตกใจ
เอา ดูหลายๆคนสงสัยว่า รถ200กับรถ120เนี่ย มันความยาวต่างกันเยอะไหมเอาดู
โอ้ต่างกันดีเนาะ
นี่ครับ ยืน
ว่ามันต่างกันดี
ต่างกันบ่ต่างกันหลายเด้ นี่ เวลายืนทำงานครับเอาสมมติว่าเอาหน้าแท็กนะครับเอาหน้าแท็กชน ชนฝาหรือว่าชนอะไรที่มันมีสิ่งกีดขวางนะครับ ว่ามันจะยืดแขนได้ไกล เกินกันเยอะไหมนี่ดูครับดูครับนี่หน้าล้อนะครับหน้าแท็กนะครับ เท่ากันนะครับหน้าแท็กเท่ากัน หน้าแท็กเท่ากันนะครับ ผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับ สมมติว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าครับมีกำแพงหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ เอามือล้วงไปนะครับมันจะ ได้เยอะกว่ากันไหมนะครับดูครับ <laughs> มันไม่ได้ไกลกันมากนะครับผมแค่นิดเดียวครับประมาณ เม็ดหนึ่งครับผมเนี่ยดูครับ <laughs> ประมาณ1 เมตรแค่นั้นแหละครับ ปุ้งกีเอาปลายปุ้งกีเลยนะครับเอาปลายปุ้งกีต่อปลายปุ้งกีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ดีกว่า นี่ครับ ดูมุมนี้ครับ นี่ครับ ยืดได้ไกลกว่า1 เมตรครับผม นะ แต่ถามว่า เวลาทำงานทำไมรู้สึกว่ามันยาวกว่ากันเยอะมากนะครับแต่ว่ามันที่จริงแล้วมันไม่เยอะครับผมไม่เยอะเลยนะครับ อย่างสมมติว่าอันนั้นขุดได้8 เมตรอันนั้นขุดได้6 เมตรอันนี้ขุดได้7 เมตรครับ เกินกัน1 เมตรแค่นั้นแหละครับผม ไม่เกินนั้นครับ เพราะว่าเราอาศัย ตรงข้างหน้านะครับเป็นตัวยืนนะ ครับ นี่รถ200นะครับเป็น รุ่นพอๆกันนะครับก็ น่าจะเป็น แคท E 120น่าจะเกิดก่อนนะครับ น่าจะเกิดก่อนอยู่ น่าจะเป็นรุ่นที่เกิดก่อนนะครับเกิดก่อนประมาณ หรือไม่ก็สูสีครับผมไม่ก็สูสี อันนี้ประมาณ20 กว่าปีครับอันนี้ประมาณ20 ปีอย่างนี้ครับผม นี่ครับ เอาคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหลังเดี๋ยวผมจะ ล้างทำความสะอาดซะหน่อยนะครับผม ล้างทำความสะอาดซะหน่อยนะครับ เอาขอบคุณที่รับชมครับ พาให้เห็นความแตกต่างครับวันนี้ <laughs> โอ้ยังแรงเหมือนเดิมครับสำหรับสดใสเรา นะครับ ยังจวดจ้าดเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ